สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 3 มิถุนายน 2568 ร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ณ หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหาร ดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เวลา 19:19 น.ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 4 มิถุนายน 2568 ร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ 5/2568 ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 5 มิถุนายน 2568 จัดประชุมออนไลน์พบปะวิทยากร การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ครั้งที่ 2 ผ่าน Microsoft Teams มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารพบปะพูดคุย ตอบข้อซักถาม การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง และจัดการประชุมออนไลน์โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงาน สร้างงานสร้างอาชีพระหว่างเรียน ผ่าน Microsoft Teams เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อน การดำเนินงาน สร้างสรรค์งาน สร้างอาชีพ ระหว่างเรียนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 6 มิถุนายน 2568 ผู้บริหารร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทอง ดังนี้ 1. โรงเรียนกิติยารามวิทยา 2. โรงเรียนวัดยางทอง 3. โรงเรียนวัดโพลาด และ 4. โรงเรียนวัดบ้านสร้าง ซึ่งการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้มอบหมายไว้ในการประชุมนโยบาย และชี้แจงแนวทางการปฏิบัติราชการ โดยมีเป้าหมายเพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างทุกหน่วยงานภาครัฐในจังหวัด ภายใต้แนวคิด วันพัฒน์อ่างทอง ในการดูแลสถานศึกษา ช่วยเหลือนักเรียน นักศึกษา และยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เท่าเทียม ควบคู่ไปกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ และลงพื้นที่นิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างตัดผมชาย จำนวน 40 ชั่วโมง ของสกร.ระดับตำบลบางพลับ สกร.ระดับอำเภอโพธิ์ทอง ณ โรงเรียนชุมชนวัดศิลขันธารามวิทยาคม 8 มิถุนายน 2568 เป็นประธานเปิดกิจกรรมและกล่าวให้โอวาทในโครงการผู้เรียนคุณภาพใฝ่ดีมีทักษะของสกร.ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ โดยมีนักศึกษาที่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จำนวน 150 คน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ หอประชุมสกร.ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ลงพื้นที่นิเทศสนามสอบเทียบระดับ วัดความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ 2 ในรูปแบบ Digital Testing โดยกำหนดการจัดสอบระหว่างวันที่ 7-8 มิถุนายน 2568 ณ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ห้องสมุดประชาชนอำเภอป่าโมก อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ลงพื้นที่เยี่ยมชมบ้านหนังสือชุมชน บ้านท่าช้าง อำเภอวิเศษชัยชาญ และพบปะอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ตำบลท่าช้าง ณ บ้านหนังสือชุมชนท่าช้าง อำเภอวิเศษชัยชาญ ลงพื้นที่นิเทศการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง หลักสูตรวิชาชีพการทำขนมเค้กกล้วยน้ำว้า ของสกร.ระดับตำบลไผ่จำศีล อำเภอวิเศษชัยชาญ ลงพื้นที่นิเทศกิจกรรมพบกลุ่ม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้กับนักศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ของสกร.ตำบลเอกราช ณ สกร.ตำบลเอกราช สกร.ระดับตำบลป่าโมก และสกร.ระดับตำบลโรงช้าง 9 มิถุนายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยและเคารพธงชาติ พร้อมทั้งสวดมนต์ไหว้พระ และยืนสงบนิ่ง เพื่อสร้างความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และสร้างความภูมิใจในความเป็นชาติไทย และตัวแทนได้กล่าวมงคลชีวิต 38 ประการ มงคลที่ 1 ไม่คบคนพาล เพื่อนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ณ บริเวณหน้าเสาธง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง ลงพื้นที่นิเทศการจัดการเรียนรู้ของสกร.ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง ดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ และงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง 10 มิถุนายน 2568 นักศึกษาในสังกัด ร่วมการประกวดสุนทรพจน์ในหัวข้อ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมมหามงคล ประจำปี 2568 ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองชั้น 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง 11 มิถุนายน 2568 ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2568 ภายใต้โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูและป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติระดับจังหวัด จังหวัดอ่างทอง ณ วัดไร่ ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง จัดโครงการปรับปรุงฐานข้อมูลนักศึกษาพิการ ในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ คาเปอร์ สำหรับสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 11-12 มิถุนายน 2568 ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสถานศึกษา ในการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน และการส่งต่อข้อมูลนักศึกษาพิการ โดยมีพื้นฐานที่เก็บข้อมูลรวบรวมอย่างเป็นระบบ เข้าถึงง่าย ลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล และช่วยในการจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพต่อไป 12 มิถุนายน 2568 จัดโครงการตอบคำถามทักษะทางวิชาการ อ่างทอง Quiz Challenge รอบรู้ทั่วอ่างทอง ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ผ่านระบบออนไลน์ Quiz โดยมีครู สกร.ระดับตำบล และตัวแทนนักศึกษา สกร.ระดับตำบล เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ 13 มิถุนายน 2568 ร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมอาชีพสูงวัยใจสตาร์ทอัพ จังหวัดอ่างทอง ภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพแรงงานผู้สูงอายุจังหวัดอ่างทอง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต รองรับสังคมสูงวัย ณ อาคารสำนึกรักบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง 19 มิถุนายน 2568 ร่วมการตรวจราชการและติดตาม ประเมินผลตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ 2568 กรณีปกติ รอบที่ 2/2568 ณ โรงเรียนวัดสระแก้ว รุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง 20 มิถุนายน 2568 ผู้บริหารและบุคลากรในสังกัด ให้การต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมสถานศึกษา ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง และรับการตรวจเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการจัดการสิ่งแวดล้อม ให้พร้อมต่อการจัดการศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าโมก 23 มิถุนายน 2568 จัดการประชุมจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลสำหรับครูผู้สอนคนพิการ ด้วยโปรแกรม IEP ออนไลน์ โดยมีครูผู้สอนคนพิการ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยมีวิทยากรจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอ่างทอง มาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP สำหรับครูผู้สอนคนพิการ ด้วยโปรแกรม IEP ออนไลน์ ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 24 มิถุนายน 2568 ร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดอ่างทอง ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ทอง และออกหน่วยให้บริการประชาชน โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และให้บริการรถห้องสมุดเคลื่อนที่ มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การทำดอกไม้ประดิษฐ์จากลวดกำมะหยี่ การทำพวงกุญแจจากเศษผ้า การทำมะกรูดแปลงกาย ณ วัดศรีกุญชร ตำบลยางช้าง อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ร่วมการประชุมออนไลน์ ผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ครั้งที่ 1/2568 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง 25 มิถุนายน 2568 ลงพื้นที่นิเทศกิจกรรมพบกลุ่มการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ให้กับนักศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ของสกร.ระดับตำบลเทวราช สกร.ระดับตำบลชัยภูมิ สกร.ระดับตำบลราชสถิต และสกร.ระดับตำบลหลักฟ้า 27 มิถุนายน 2568 ลงพื้นที่นิเทศกิจกรรมพบกลุ่มการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ให้กับนักศึกษาในสังกัด สกร.ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ดังนี้ สกร.ระดับตำบลไผ่ดำพัฒนา สกร.ระดับตำบลบางจัก สกร.ระดับตำบลไผ่จำศีล และสกร.ระดับตำบลม่วงเตี้ย รถห้องสมุดเคลื่อนที่ออกให้บริการในเดือนมิถุนายน จำนวน 7 ครั้ง มีผู้รับบริการ 220 คน โดยให้บริการในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ร่วมกับห้องสมุดประชาชน มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น การทำมะกรูดแปลงกาย การทำร่มความรู้ และเกมบิงโก เป็นต้น